สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องชีวิตดีๆ Good of Life คลิปนี้บอกเล่าเรื่องราว สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้เห็นวันโลกาวินาศ ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องที่จะได้นำมาให้ฟังกันต่อไปนี้ ได้นำมาจากหนังสือเรื่อง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้เห็นวันโลกาวินาศ ซึ่งท่านผู้เขียนได้ใช้นามปากกาว่าสุภนิมิต ได้เรียบเรียงจากต้นฉบับที่เป็นภาษาจีน โดยจากการรับรู้ของเด็กหญิงผู้วิเศษชื่อเทียนไฉ ที่ประเทศมาเลเซีย โดยการประทับทรงสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจากการถอดจิตขึ้นไปสู่โลกเบื้องบน ไปรู้ไปเห็นมาหลายครั้งหลายหนของเธอ มีเรื่องราวดังนี้ เจ็ดเจ็ดสี่สิบเก้า คือภัยพิบัติจะเกิดเจ็ดราตรี และหนึ่งราตรี เท่ากับเจ็ดวัน รวมระยะเวลาทั้งหมดคือ สี่สิบเก้า วัน ที่ฟ้าดินมืดมิด และนี่คือเรื่องราวในช่วงที่เกิดภัยพิบัติ ก่อนหน้า เจ็ดเจ็ดสี่สิบเก้า วันฟ้าดินมืดมิด สองสาม วัน บรรยากาศของโลกดูสงบเงียบไปทั่ว เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ความเงียบสงัดก่อนที่พายุฝนจะกระหน่ำ มักเป็นความเงียบที่น่ากลัวเสมอ แล้วทันใดนั้น ท้องฟ้าก็เปลี่ยนจากสีฟ้าสว่าง เป็นแดงฉาน และกลายเป็นสีเทาขาวจนกระทั่งมืดมิดลง ลมมหาปลัยทำลายสิ่งปลูกสร้าง คนและสัตว์ ทำให้ทั้งหมดต้องกลายเป็นจุนมหาจุนในพริบตา โลกทั้งโลกตกอยู่ในความมืดมิด จนมองไม่เห็นสิ่งใดเลย ไม่มีแสงสว่างจากดวงไฟใดๆทั้งสิ้น พลังงานไฟฟ้าจากเครื่องมือวิทยาศาสตร์ทุกอย่างใช้การไม่ได้ ต่อจากนั้นก็จะเกิดพายุและลมฝน เสียงฟ้าร้องและสายฟ้าฟาดไม่ขาดสาย หาฝนเมฆสีแดงจะเทลงมาจากฟากฟ้า โลกจะตกอยู่ในความมืดมิดของรัตติกาล นานถึง สี่สิบเก้า วัน มีเพียงโคมไฟสามดวงในพุทธสถานเท่านั้น ที่ให้แสงสว่างได้ รอบนอกสถานธรรมได้ถูกห่อหุ้มปกป้องด้วยรัศมีสีม่วงโดยทั่ว เมื่อนั้นคนที่บำเพ็ญเพียรโดยแท้จริง และคนดีที่ยังไม่ได้รับการถ่ายทอดวิถีธรรม ก็จะได้รับการดลใจชักนำให้เข้ามาหลบภัยในพุทธสถาน ในที่นั้น หากมีธรรมอธิการผู้อาวุโส หรืออาจารย์ผู้ถ่ายทอดธรรมอยู่ด้วย ก็จะทำให้ชี้ธรรมให้คนเหล่านั้น คนที่มีกุศลบารมีสูง ก็จะรู้แจ้งในทันที และนั่นอาจจะเป็นแสงอาทิตย์ลำสุดท้ายที่จะโปรดสัตว์ในธรรมกาลยุคขาวก็ว่าได้ คนที่ไม่เคยร่วมบุญกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ใดมาก่อนเลย เกรงว่าจะต้องตายด้วยภัยพิบัติทันทีเลยทีเดียว ถึงแม้จะรอดพ้นไปได้ แต่วิถีอนุตตรธรรม ก็สิ้นสุดวาระการถ่ายทอดเสียแล้ว ส่งเสริมให้ญาติธรรมทั้งหลายสร้างพุทธสถานกันให้มากๆ แม้จะมีไว้เพียงเพื่อตนเอง และได้กราบไหว้เช้าเย็นก็ยังดี เพื่อให้ทุกบ้านเป็นสถานแห่งพุทธ สมดังพุทธปณิธานโดยเร็ว เมื่อถึงวันสุดท้าย พุทธสถานจะได้เป็นที่หลบภัยของสาธารณชนให้มากๆ เพราะพุทธสถานจะเป็นเสมือนเมืองในม่านเมฆสำหรับผู้ใฝ่ธรรม สภาพโลกภายนอกของพุทธสถานคือ ภูเขาถล่ม แผ่นดินแยก เจ้ากรรมนายเวรของคนทั้งหลายที่เป็นหนี้ติดค้างกันมา ถึง หกหมื่น ปีมาแล้ว จะลุกฮือกันออกมาเอาชีวิต วิญญาณทวงหนี้กัน แม้ผู้คนจะพ้นจากมหันตภัย แต่ก็อาจจะต้องตายด้วยเจ้ากรรมนายเวร สภาพนั้นจึงเป็นช่วงมหาโหดมหาวิปโยค เสียงร่ำไห้ กู่ร้อง ครวญคราง เสียงผีสางเทพพรหม ระงมก้องไปทั่วเป็นที่น่าเวทนายิ่งนัก เหล่าภูตสางนางไม้ในป่าเขา เหล่าพญามารอสูรทั้งหลาย ก็จะแปลงกายเป็นพระศรีอาน เป็นพระอวโลกิเตศวรโพธิสัตว์กวนอิม เป็นพระอาจารย์จี้กง หรือพระอริยะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายสำแดงอิทธิปาฏิหาริย์ เรียกลมเรียกฝน หว่านเมล็ดถั่วให้กลายเป็นกองทัพ จะอวดอ้างศักดานุภาพว่าจะสามารถพาผู้คนให้พ้นจากลมมหาปลัย มุ่งคืนไปยังสุทธาวาสเบื้องบนได้ สิ่งเหล่านี้มีมาเพื่อหลอกล่อผู้ปฏิบัติธรรมโดยเฉพาะ เมื่อถึงเวลานั้นให้เราทั้งหลายจงตั้งมั่นอยู่ในศรัทธาจิตอย่างเช่นเดิม อย่าได้โลภ อย่าได้หลง โดยที่ตามพวกเขาไปเป็นอันขาด พอขยับใจไขว้เขวแม้เพียงขนาดจิตหลงติดตามไป บุญกุศลที่สร้างมาก็จะหมดไป ดังคำที่ว่า ใกล้จะบรรลุธรรมยามเที่ยง แต่มาเพลี่ยงพล้ำเสียก่อนเมื่อตอนสาย จะขึ้นหรือลง จึงอยู่ที่หัวเลี้ยวหัวต่อตรงนี้ ที่แอบอ้างว่าเป็นบรรพธรรมจารย์มาเก็บงานธรรมอยู่ ในขณะนี้นั้นเป็นเพียงมารเล็กๆเท่านั้น ไม่น่าแปลก ต่อเมื่อวันที่มหันตภัยเกิดขึ้นแล้วนั่นแหละ จะน่ากลัว เพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่แท้จริง พระองค์ต่างมุ่งอยู่แต่งานช่วยคนให้พ้นภัยพิบัติ ไม่มีเวลามาแสดงอิทธิปาฏิหาริย์ล่อใจใครต่อใครให้กราบไหว้ได้เช่นนั้น พระพุทธตรัสไว้ว่า แรงแห่งมารหาญกล้ากว่าพุทธะ พระอาจารย์จี้กงก็กล่าวว่า พระอาจารย์ปลอมมีอิทธิปาฏิหาริย์แกร่งกล้ากว่าพระอาจารย์จริงเสียอีก หวังว่าหญิงชายทั้งหลายจะได้ร่วมกันบำเพ็ญธรรม อย่าลืม อย่าลืม คนที่บำเพ็ญด้วยความจริงใจ เมื่อถึงเวลานั้นหากจะสงบใจ พิจารณาด้วยปัญญา ก็จะเห็นแจ้งว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์จริงหรือปลอม จะเห็นใบหน้าสีเขียวเขี้ยวงงของปีศาจในร่างของพุทธะได้ โดยที่ไม่ต้องเทียบเคียง วันที่ทรมานที่สุดจะมีสองช่วงคือ วันที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ของช่วง เจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้า วัน เพราะช่วงนั้นอาหารที่สะสมไว้จะหมด คนที่กินเจจะยังอดทนต่อความหนาวเหน็บ ส่วนคนที่กินเนื้อสัตว์จะทรมานมาก ช่วงที่สอง ช่วงนี้จะอยู่ระหว่างวันที่ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ เพราะสรรพสิ่งทั้งหลายจะถูกเคลือบด้วยสารพิษของกัมมันตภาพรังสี ซากศพเกลื่อนกลาด คนเคราะห์ดีที่ยังมีชีวิตอยู่ จะยังต้องทำหน้าที่ฝังศพ คนที่กินเจจะมีกำลังอยู่ได้ ส่วนคนที่กินเนื้อสัตว์จะมีชีวิตอยู่ได้อย่างไร ดังนั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจึงได้ประทานโอวาทคำเตือนไว้นานมาแล้วว่า หลังจากมหันตภัยกวาดล้างโลกนี้ กลายสภาพเป็นตมไปแล้ว จะเหลือแต่พระอรหันต์เดินดินไม่กินเนื้อสัตว์ เป็นคำเตือนที่ชัดเจนแน่นอนที่สุดทีเดียว หลังการกวาดล้างแล้ว ก็จะเป็นการสร้างบ้านเมืองใหม่ มนุษย์จะเริ่มเบิกดิถี ด้วยอารยธรรมใหม่ นั่นคือมีคุณธรรมและมีคุณสัมพันธ์ระหว่างกัน เพื่อจดจำบทเรียนที่ได้รับจากภัยพิบัติ ปรัชญาความคิดของท่านบรมครูขงจื้อและเมิ่งจื้อ จะเป็นที่เทิดทูนศรัทธาทั่วโลก ความจริงใจรักใคร่ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน จะเป็นปฏิญญาที่ทุกคนรักษาไว้ร่วมกัน พระศรีอริยเมตไตรจะเสด็จสู่โลกมนุษย์อีกครั้งหนึ่ง ในสุภวาระนี้ จะทรงเปิดเผยให้เห็นฉากสำคัญอันศักดิ์สิทธิ์ของพระอรหันต์แห่งธรรมกาลยุคขาว จะทรงประทานอริยฐานะตามลำดับมรรคผลบุญกุศล จากนี้โลกแห่งสันติสุขเยี่ยงสมัยพระพุทธเจ้าเหย่าซุน หรือพระศรีอานก็ได้เบิกวิถีณบัดนั้น สถานที่เกิดเหตุมหันตภัย วันที่ สามสิบ มกราคม เวลา เก้านาฬิกา อันเป็นเวลาฝึกสมาธิ ดารุณีน้อยเอี้ยนอี หรือเทียนไฉ ก็ได้ถอดจิตติดตามพระอาจารย์จี้กงไปดูสถานที่เกิดเหตุ มหันตภัยดังต่อไปนี้ ขณะนั้น ลมมหาปลัยโหมมาทั้งสี่ทิศพร้อมกันตึกใหญ่ๆที่ยังมิได้พังทลายทั้งหมด ท่ามกลางแรงระเบิด และแสงไฟโชติช่วง ได้พังคลืนลงมาทั้งหมด เสียงดังสนั่นหวั่นไหว แม้แต่ต้นไม้ขนาดสิบคนโอบรอบ ก็ถอนรากถอนโคน ล้มระเนระนาด ทุกอย่างที่ผ่านเข้ามาในสายตา ล้วนเป็นสภาพที่น่าเวทนายิ่งนัก แล้วเธอก็ได้เห็นหมู่บ้านใหม่แห่งหนึ่ง ตรงกลางเป็นพุทธสถาน บ้านเรือนที่อยู่ในรัศมีโดยรอบหลายร้อยเมตร ถูกห่อหุ้มด้วยแสงสีม่วงเรืองรอง ผู้คนที่อยู่ในพุทธสถาน และภายใต้การห่อหุ้มของแสงสีม่วง พ้นภัยโดยทั่วกัน ส่วนที่อยู่ห่างไกลออกไป แต่เป็นคนที่มีจิตใจดี ดูเหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะดลใจให้เขาวิ่งมาหลบภัยในพุทธสถานด้วย โลกภายนอกมืดมิดไปทั่ว ไม่มีแสงสว่างจากไฟฟ้า หรือดวงไฟจากสิ่งใดเลย สายฟ้าแลบพร้อมกับฟ้าคะนอง หยดน้ำสีแดงๆเหมือนสายฝน แต่มิใช่ โกรกลงมาจากฟ้าแต่ละหยด มีน้ำหนักเหมือนเศษแก้ว กลิ่นเหม็น เอียนจัด เหมือนยาพิษร้ายแรง มันทะลุผ่านอิฐ หิน ปูน เหล็กกล้า และทุกอย่าง แต่ที่น่าอัศจรรย์คือ เมื่อมันหยดลงมาบนรัศมีครอบที่เป็นสีม่วง มันจะสลายตัวหายไปจนหมดสิ้น ในตำหนักพระ มีพระพุทธประทีปสามดวง บนแท่นบูชาสาดส่องประกายไฟอยู่สว่างไสว ไม่นานต่อมาเธอก็ได้เห็นพื้นดินแยก ออกเป็นร่องลึกใหญ่ไปทั่ว ผีนรกทั้งหลาย กลูกันออกมาจากรอยแยกเหล่านั้น ทุกคนดูกระเฮี้ยนกระหือรือ พอเห็นศัตรูคู่อาฆาต ลูกหนี้ในชาติก่อนของพวกเขา ก็พากันฉุดกระชากตัวลงไปในร่องลึกใต้ดินโดยทันที โดยไม่มีการพูดจาต่อรองใดๆ เป็นภาวะที่ผีคร่ำครวญ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ร่ำร้องโดยแท้ สยองขวัญยิ่งนัก พระอาจารย์จี้กงบอกหนูเทียนไฉว่า นั่นคือการหักล้างบัญชีครั้งใหญ่ในรอบ หกหมื่น ปีที่ผ่านมา ทันใดนั้น เธอก็เห็นสถานที่แห่งหนึ่ง ถูกห่อหุ้มด้วยแสงสีม่วงเหมือนกัน แผ่รัศมีรอบวงค่อนข้างมัวหมองเหมือนถ้ำ และเหมือนบ้านเก่า ภายในบริเวณไม่มีแท่นที่บูชาพระ มุมหนึ่ง ในบริเวณนั้นมีไหวางเรียงอยู่หลายใบ ไหทุกใบมีฟองเหมือนน้ำและเหมือนน้ำมันผุดขึ้นมาจนล้น ฟองเหล่านั้นมีสีแดงเรื่อๆให้ความรู้สึกที่ไม่สบายใจเลย บนผนังบ้านติดยันเต็มไปหมดดูอึมครึมน่ากลัว พระอาจารย์จี้กงบอกว่า ที่นั่นเป็นเมืองในม่านเมฆจอมปลอม เป็นถ้ำมารที่ปีศาจมารร้ายจำแลงไว้ล่อใจคนโลภให้หลงเข้าไปติดกับ ไม่นานนัก เธอก็เห็นพระศรีอานปลอมลอยลงมาจากฟากฟ้า หัวเราะร่า ร้องเรียกผู้บำเพ็ญอนุตตรธรรมและคนทั้งหลาย ที่ยังไม่ทันได้ไปหลบภัยในพุทธสถานที่แท้จริงว่าให้ติดตามเรามา เจ้าจะหลบเลี่ยงภัยพิบัติได้อีก ทั้งยังแสดงอิทธิปาฏิหาริย์ให้แสงสีม่วงห่อหุ้มพวกคน ให้พ้นจากการทำลายของฝนพิษได้ เท่านั้นยังไม่พอ ยังมาตะโกนเรียกผู้บำเพ็ญธรรมที่หลบภัยอยู่ในตำหนักพระ ภายใต้ครอบแสงสีม่วงให้ตามไป จะได้ยกระดับและมอบหมายตำแหน่งงานทำชั้นสูงให้ ใครก็ตามที่หลงเชื่อตามไปในครั้งนี้ ก็จะไม่มีวันได้ผุดได้เกิดอีกต่อไปโดยแท้จริง คนที่เข้าพุทธสถานแล้วภัยพิบัติมิอาจเข้ามาทำลายได้เลย เมื่อถึงเวลานั้น คนที่บำเพ็ญธรรมจงพึงระวังตัวไว้ให้รอบคอบโดยทีเดียว เมื่อวันที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบนาที เด็กหญิงเทียนไฉได้ถอดจิตออกจากร่างติดตามพระอรหันต์จี้กงขึ้นไปเหนือเมฆ มองดูภัยพิบัติที่จะเกิดขึ้นในภายหน้า สภาพอันน่าเวทนา เมื่อระเบิดนิวเคลียร์ระเบิดขึ้นมีดังนี้ ระเบิดนิวเคลียร์ลูกหนึ่งได้ยิงไปตกลงยังเมืองเมืองหนึ่ง หัวระเบิดได้ระเบิดขึ้นกลางอากาศ เกิดเปลวไฟและแสงสว่างอันแรงกล้า แล้วทันใดนั้น มันก็ทำลายสิ่งปลูกสร้างที่มีอยู่ทั้งหมดชั่วพริบตา พร้อมกับเสียงดังกัมปนาท และแรงสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงจากระเบิด ความกดอากาศเปลี่ยนแปลงทันที คนและสัตว์ทั้งหลายบาดเจ็บและล้มตายลงนับจำนวนไม่ถ้วน ทุกหนทุกแห่งเห็นแต่ภาพน่าอนาถ กลุ่มควันที่เหมือนเมฆสีดำรูปดอกเห็ด ขยายตัวขึ้นสู่ท้องฟ้า สีดำมืด และมีกลิ่นเหม็นอย่างร้ายกาจ อากาศในขณะนั้นให้ความรู้สึกอึดอัด เหมือนกำลังจะขาดใจตาย บริเวณที่ได้รับความเสียหายกว้างไกลออกไปถึงร้อยกว่ากิโลเมตร ส่วนกัมมันตภาพรังสีนั้น ครอบคลุมไปไกลถึงหลายร้อยกิโลเมตร คนที่ไม่ตายด้วยไฟและแสง หรือจากแรงระเบิด ก็จะวิ่งพล่านกระเจิดกระเจิงไป เสียงร้องเรียกพ่อเรียกแม่กรีดร้องก้องฟ้า เป็นที่น่าเวทนาหาที่เปรียบไม่ได้เลย ทันใดนั้น เมฆบนท้องฟ้าก็เคลื่อนไหวม้วนตัวอย่างรวดเร็ว ท้องฟ้าเปลี่ยนจากสีแดงเรื่อๆ เป็นสีแดงคล้ำ แล้วกลับกลายเป็นสีเทาขาว แล้วในทันใดก็เปลี่ยนเป็นสีเทาดำและดำมืด ถึงตอนนั้น แม้จะชูมือขึ้นตรงหน้า ก็มองไม่เห็นนิ้วมือทั้งห้าได้ คนที่ยืนอยู่ต่อหน้ากันก็มองไม่เห็นกัน พระอาจารย์จี้กงตรัสไว้ว่านั่นคือ เจ็ดเจ็ดสี่สิบเก้า วันอันยาวนาน ที่รัตติกาลมาสู่โลก เวลาอันน่าสะพรึงกลัวกำลังเริ่มแล้วณบัดนี้ วันที่สามกุมภาพันธ์เวลาบ่ายสองโมงโดยประมาณ พระอาจารย์จี้กงพาหนูน้อยเทียนไฉไปดูเหตุการณ์วันมหาวิปโยคต่อไป แม้จะผ่านช่วง สี่สิบเก้า วันอันยาวนาน และน่าสะพรึงกลัวไปได้แล้ว แต่โลกก็ยังคงตกอยู่ในความมืดมิด ต่อมาจึงค่อยๆสว่างขึ้นทีละน้อย เห็นศพเกลื่อนกลาดกองพะเนิน มีหัวขาดบ้าง แขนขาดบ้าง ขาขาดบ้าง จนแทบจะไม่มีศพเต็มร่างเลย โลหิตสีดำคล้ำนองไหลมารวมกัน จนเหมือนแม่น้ำสีเลือด กลิ่นเหม็นคาวคละคลุ้งไปทั่ว พูดได้ว่ามันคือนรกในเมืองมนุษย์จริงๆ แล้วไม่นานต่อมา แสงสีม่วงที่ครอบพุทธสถาน ก็ค่อยๆจางไป ญาติธรรมทั้งหลาย พากันออกมาภายนอกได้แล้ว โลกทั้งโลกเงียบสงัด สัตว์ที่ยังหลงเหลืออยู่ คือสัตว์ที่กินหญ้า หรือกินพืชผักเป็นอาหาร เช่น กระต่าย แกะ วัว ควาย และม้า เพียงเท่านี้ จากนี้คือความทุกข์ยากหลังจากวันเกิดมหันตภัย วันที่ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ คนที่ไม่ได้ถือศีลกินเจมาก่อน ยากที่จะผ่านพ้นช่วงนี้ไปได้ เพราะทุกหนแห่งในโลก ล้วนอาบไปด้วยพิษของกัมมันตภาพรังสี พืชผักธัญญาหารไม่มีอะไรเหลือเลย ผู้ที่ทนต่อความอดอยากไม่ได้ ผู้ที่กินเจเฉพาะวัน หรือไม่ได้กินเจเลย แต่โชคดีที่รอดพ้น สี่สิบเก้า คืนมาได้ ภายในร่างกายของเขายังมีสิ่งสกปรกหลงเหลืออยู่ อีกทั้งอารมณ์โหดจะเกิดขึ้น พวกคนเหล่านั้นจะฉีกเนื้อกระต่าย แกะ วัว ควาย หรือม้ากินดิบๆได้ แต่ไม่นานต่อมา พวกเขาก็จะต้องตายเพราะสารพิษ พระอาจารย์จี้กงได้โปรดเมตตาบอกว่า มีแต่คนที่กินเจเท่านั้นที่จะอยู่รอดจากความอดอยาก หลังจากภัยพิบัติใหญ่แล้วจริงๆ วันที่ห้ากุมภาพันธ์เวลาเที่ยง พระอาจารย์จี้กงได้โปรดนำหนูเทียนไฉไปดูเหตุการณ์วันมหาวิปโยคต่อไป ขณะนั้นท้องฟ้าสว่างแล้ว ทุกสิ่งบนพื้นโลกมีแต่ซากที่ถูกทำลายล้าง แผ่นดินที่แยกออกปิดเข้าหากันแล้ว เหลือแต่รอยแยกเป็นทางๆ แม่น้ำสีเลือดที่ไหลนองก็แห้งลง และซึมลงไปในดิน ทุกอย่างที่เห็นมีแต่สิ่งที่น่าสะอิดสะเอียน น่าสมเพชเวทนา และน่าอนาจใจ คนถือศีลกินเจทั้งหลาย เริ่มจะลงมือเก็บฝัง หรือเผาซากศพกันอย่างเป็นงานเป็นการ เมื่อหิวกระหาย ก็เพียงแต่ใช้นิ้วจุ่มน้ำทิพย์ที่บูชา แต่ลงที่ปลายลิ้น แล้วคนเหล่านั้นก็ประทังชีวิตอยู่กันได้ต่อไปอย่างไม่เดือดร้อน คนที่ยังไม่เคยกินเจตลอดเสมอมา จะไม่กล้าเดินออกไปนอกตำหนักพระเลย แม้สักก้าวเดียว วันที่แปดกุมภาพันธ์เวลาเที่ยง หนูน้อยเทียนไฉก็ได้ติดตามพระอาจารย์จี้กงไปดูเหตุการณ์วันมหาวิปโยค ฉากสุดท้ายต่อไป ขณะนั้น ทั้งการเก็บการฝังและการเผาซากศพแล้ว ซึ่งส่วนใหญ่ได้ดำเนินการแล้วเสร็จไปเสียส่วนใหญ่แล้ว แสงสีม่วงนอกจากจะปกป้องรอบๆอาณาบริเวณพุทธสถานแล้ว ยังรวมทั้งต้นไม้ใบหญ้าและสิ่งปลูกสร้างในวงรอบรัศมีอีกด้วย ส่วนรอบนอกนั้น ราบพนาศูนย์ไม่เหลืออะไรเลย ความเจริญทางวิทยาศาสตร์ทั้งหมดถูกทำลายทั้งหมดสิ้น และใช้การอะไรไม่ได้อีก จากนั้นฟ้าดินก็ค่อยๆกลับคืนสู่สภาวะของธรรมชาติตามปกติ ตะวัน เดือน ออกมาส่องแสงเช่นเดิม มีลมมีฝน แม่น้ำลำคลองก็เต็มไปด้วยน้ำใสไหลล่อง ผู้คนเริ่มสร้างบ้าน เป็นที่พักอาศัยเพื่อหลบฝน และเริ่มงานทำไร่ไถนากันอย่างขมักเขม้น เช้าก็ออกไปทำนา เย็นก็กลับมาบ้าน ชีวิตแม้จะไม่ว่างทางแรงกาย แต่ก็มั่นคงเป็นสุขใจ ผู้คนต่างอยู่ร่วมกันด้วยอัธยาศัยไมตรีที่ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ไม่มีการวิวาทบาดหมาง แย่งชิง โลกทั้งโลกเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังของชีวิต และเป็นระเบียบแบบแผนอันดีงามเหมือนโลกใหม่โดยแท้ ค่ะ จบแล้วนะคะ สำหรับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้พาไปเห็นในวันโลกาวินาศ โดยการมองเห็นผ่านจากเด็กหญิงเทียนชัย เหตุการณ์นี้ได้บันทึกเอาไว้เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นะคะ อย่างไรแล้วเราไม่ทราบกันหรอกค่ะ ว่าเรื่องนี้จะเป็นจริงไหม หรือจะเกิดในยุคไหน สิ่งที่เราทำได้ก็คือ หมั่นเพียรในการสร้างบุญบารมีให้กับตัวเอง เพื่อที่เมื่อถึงวันนั้นแล้ว เราจะสามารถดำรงชีวิตอยู่ต่อไปได้ ขอบคุณที่รับฟังกับช่องชีวิตดีๆ Good of Life สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ